สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมที่ 12.9 การทดลองปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชัน สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ 1. นายชนะสรสุภดลม.6/1 เลขที่ 2 2. นายพัฒนพลศรีนารางม.6/1 เลขที่ 8 3. นายชยพัฒน์กาลสินธุ์ม.6/1 เลขที่ 14 4. นางสาวนิชากรไกรสิงห์ม.6/1 เลขที่ 20 5. นางสาวน้ำผึ้งหลักโคตรม.6/1 เลขที่ 26 จุดประสงค์ 1. เพื่อทดลองปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชัน 2. เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชัน 3. สามารถเขียนสมการได้ ตัวแปร ตัวแปรต้น สารเคมี ตัวแปรตาม ได้ปฏิกิริยาในภาวะเบสคล้ายฟองสบู่ ตัวแปรควบคุม ความถี่ในการคน วัสดุและอุปกรณ์และสารเคมี สารเคมี 1. สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 2.5 โมลต่อลิตร 2. เอทานอล 3. น้ำกลั่น 4. น้ำมันพืช วัสดุและอุปกรณ์ ถ้วยกระเบื้อง 2. ขวดรูปกรวย 100 มิลลิลิตร พร้อมจุกยาง 3. กระบอกตวงขนาด 10 มิลลิลิตร 4. แท่งแก้วคน 5. ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมและตะแกรงลวด ขั้นตอนการทดลอง 1. เตรียมสารเคมี สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 2.5 โมลต่อลิตร ขนาด 2 มิลลิลิตร เอทานอล 1 มิลลิลิตร น้ำกลั่น 5 มิลลิลิตร และน้ำมัน 2. ผสมน้ำมันพืช 1 มิลลิลิตร โซเดียมไฮดรอกไซด์ 2.5 โมลต่อลิตร 2 มิลลิลิตร และเอทานอล 1 มิลลิลิตร ในถ้วยกระเบื้อง สังเกตลักษณะของสารผสม
สังเกตลักษณะในสารผสม
คน ให้ความร้อนคน ความร้อนให้ก่อน จุดไฟ
3. ให้ความร้อนและคนตลอดเวลาจนสารในถ้วยกระเบื้องเกือบแห้ง
โอเค ลมมาทางไหนอะกระบังลมจุดลมไว้คน ค่อยๆคน
จากนั้นตั้งไว้ให้เย็น สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น 4. เทสารที่ได้ลงในขวดรูปกรวย
ไม่ลง
จากนั้นเติมน้ำกลั่นลงไปปริมาณ 5 มิลลิลิตร ปิดจุก เขย่า สังเกตการเปลี่ยนแปลง
โอ้กดขนาดนี้ไม่แน่น
เนี่ยสบู่
ว้าว เป็นฟองเลย ลองเลยครับ
ฟองไหม
โอ้
ฟองถ่ายตอนเป็นฟองให้เห็นชัดเจน
ครับกำลังถ่ายอยู่
สิครับท่านผู้ชม โอ้ยเฮ้ย ไอ้น้ำมันฟองมันฟอง
เขย่าตัวเขย่าตัว
เออเขย่าให้เป็นฟอง
เขย่าห้ามหยุดเขย่าห้ามหยุด
เออให้มันเป็นฟองให้เห็นฟองชัดเจน
ให้เห็นฟองเยอะๆเขย่าแรงๆว้าว มีอยู่ครับ
โอ้ฟองเต็มเลยครับครู
ว้าวว้าวว้าวฟองหนามากครับ ว้าว
ที่มาของเขาฟองฟอดนะครับ
ว้าวฟองขวด
ฟองฟอดฟองฟอดครับ
โอ้เป็นยังไงครับเป็นยังไง
เออเห็นฟองละ
โอเค
โอเค โอเค โชว์ให้เพื่อนดูสิฟองหน้า
ผลการทดลอง เมื่อเริ่มต้นสารผสมเป็นของเหลวที่ไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกัน แต่เมื่อให้ความร้อนจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะขาวข้น ซึ่งแตกต่างจากสารผสมเมื่อตอนเริ่มต้น เมื่อเติมน้ำลงไป เขย่าจะเกิดฟองคล้ายสบู่ สรุปผลการทดลอง น้ำมันพืชซึ่งมีพันธะเอสเทอร์ สามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มีคุณสมบัติเป็นเบส โดยมีเอทานอลเป็นตัวทำละลาย ได้สารใหม่ที่ละลายน้ำแล้วเกิดฟอง เรียก การเกิดปฏิกิริยานี้ว่าปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชัน ขอขอบคุณ คุณครูเฉลี่ย หาญเชิงชัย คุณครูที่ปรึกษารายวิชา
ขอบคุณนายสุภโชค กิ่งแก้ว
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ